มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้ วันนี้ได้ขายดีไหมวันนี้
ขายดีค่ะ
โอ้บรรยากาศ
เลี้ยงกล้วยเลี้ยงกล้วย
เลี้ยงกล้วย โอ
เห็นไหม้
ถือว่า ได้ผิงไฟพร้อมแล้วแม่เนาะ
ค่ะ
หนาวบ่หนาวบ่
หนาวอยู่
หนาวอยู่เลยเนาะ <laughs> แย่ชำนิดดิ
ค่ะ
ปาด
เขาสั่งไว้ก็มีเขายังไม่มาเอา
เฮ็ด โอ้เพิ่นสั่งไว้
ค่ะ
โอ้ มีผู้มีผู้มาหาหลายไป
มีหลายอยู่
หลายอยู่บ่
ค่ะ
อีแม่ได้ออกว่าทีวีได้แม่
ค่ะ
เออ
ใจนะ
เออ <laughs> มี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 คนมาหาหลายอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้อันอันนี้ไม่จักบาทนี่
ขายสิบบาทจะจะให้กิน
สิบบาท
ค่ะ
โอ้ได้กำไรบ่แม่
ได้อยู่
ได้อยู่เด้เนาะพออยู่ได้ ขายจักปีแล้วแม่
ขายนานแล้ว
ขายจะโดนอยู่เด้เนาะ
เมื่อก่อนนี้ขายโรงเรียนบ้านบรบือ
โอ้ ปีใหม่ปีใหม่หยุดบ่ปีใหม่
ปีใหม่จะหยุดอยู่
หยุดพักผ่อนเนาะแม่เนาะไปทำบุญเนาะแม่เนาะ อีแม่เฮ็ดอีแม่เฮ็ดน้ำเฮ็ดกินน้ำน้ำซุปเฮ็ดเองติ
ค่ะ
น้ำน้ำจิ้มได้เองเนาะ ปาด
เอากะทิล้วนๆเลยใส่กะทิเยอะๆไม่ได้มัน
กะทิล้วนๆเลย
ไก่ไม่ได้มัน
โอ้ มาเบิ่งพี่น้องครับมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำแล้วพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งโอ้
คนบอกว่า
เอาอีแม่ฟังเทศน์พร้อมติแม่เนี่ย เนี่ย
เขาให้มา
เนี่ย
บางคนนี่ใส่
พี่น้องครับเบิ่ง
บางคนบางคนใส่นมเหรือบ่ใส่นมไม่ได้เหม็นคาว
โอ้
อ้าวมันไม่ไปขายนมบ้านนู้น
ครับผมเดี๋ยวแม่เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง โอ้ พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งน้ำแล้วว้าวพี่น้องครับอีแม่เฮ็ดเองได้ติแม่น้ำ ทำเอง ปาด ครับสุดยอดเลยพี่น้องครับ เออแม่แม่แม่นี่มันยังแม่นี่นี่
ที่ที่ชับ
เอาอีแม่เฮ็ดให้ผมเนี่ยแม่เฮ็ดเฮ็ดให้ผมเนี่ย อีแม่เฮ็ดให้ผมจักสามสี่ไม้ได้แม่
ไม่เอาเงินหรอก
มาเบิ่งมาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
ไม่เอาเงินหรอก
แล้วก็มาหลามา
ให้กิน
ปาดโอ้ คุณพี่น้องครับ พวกล่ะ ปาดพี่น้องครับเบิ่ง พวกโอ้เอาเวลาเฮา เวลาเฮาทับแล้วเฮามาปิ้งติแม่
ไม่ปิ้งเอาวางไว้
เอาเอาเอาวางไว้ก่อนเนาะ โอ้พี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งพี่น้องครับอีแม่เฮาพวกล่ะ โอ้เสียงแรงแต่ว่าจักปีแล้วแม่
แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่า
แปดสิบสาม
ปาด แปดสิบสามพอแล้วแม่พอแล้วท่านพอแล้วดีแล้วครับเอาไปถ่ายพี่น้องนำ นะครับขอบคุณอีแม่ตีครับพี่น้องครับปาดเบิ่งน้ำซุปแล้วน้ำจิ้มแล้วพี่น้องครับ ปวด ป
นี่เขา
แม่สวัสดีครับ อันนี้แม่มาเอากล้วยปิ้งบ่ ปาดอีแม่กินน้ำเราจะโดนไป
กินซุมื้อล่ะว่าแต่เราปิ้ง
โอ
เพราะว่าเราเฮ็ดแซ่บมันบ่มันบ่ฝาด
้ เราเห็นแซ่บดิ โอ้ครับพี่น้องครับเบิ่งลูกค้าก็มาตลอดที่พี่น้องครับพวกแข็งแรงขนาดเลยแม่ตีเฮาครับ ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องนะครับนี่คือ นะครับอีพ่ออีแม่เฮาตั้งแต่แต่ปูแต่ปุ้ยปูสังกะสาญาสังกะสีครับแปดสิบกว่านี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับคนถูกมื้อนี้แม่นบ่แม่ มีพิเศษจังบ่แม่อีแม่กินหยัง
บ่ไม่กินอะไรก็กินก็กินธรรมดาเราดีแหละ
บ่กินหยังเลย กินธรรมดา
อ่า
ดูแลสุขภาพดีแม่
อ่าใช่ก็กินข้าวกินอะไรไปนี่แหละ
โอ้ ครับผม
มันเป็นเป็นเอง
พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับกล้วย อันนี้เป็นเอิ้งกล้วยปิ้งเนาะแม่เนาะ
ใช่ไปกิน
กล้วยปิ้งพี่น้องครับเบิ่ง พี่น้องครับนี่ ความเป็นคักดูแล้วครับขออนุญาต อืม บ่ฝาดเนาะยังบ่ฝาดเนาะ อืมแซ่บครับ พี่น้องอย่ามาอุดหนุนอีแม่ตีเฮาเด้อนะครับ เคยลงเพจไปทีนึงแล้วนะครับออกฮอด ช่องทีวีได้พี่น้องครับหลายๆช่องนี่นะครับอีแม่ตีเฮาคนดังบอระบือได้พี่น้องนี่คนดังบอระบือได้เนี่ย <laughs> อืมอืม
นี้
ถนนเทศบาลครับ อำเภอบรบือเฮา นะครับสังเกตนะครับเต้นนะครับถามหาเอาพี่น้องครับให้ผู้ใดมาบ่ดึกนะครับอีแม่ตีนะครับอีจักเบิดเมืองบรบือเลยพี่น้องนะครับ อืม เอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้แม่เด้อครับให้อยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลานไปโดนเด้อ ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอืมร่ำรวยกันพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องไปควันสำบายดีสวัสดีครับกินกล้วยควัน